นะครับ เจาะเพชรเสร็จแล้ว เสร็จแล้วปุ๊บเราก็เปลี่ยนเป็นเข็มเจาะนะครับเขาเรียกดอกสว่าน เปลี่ยนจากเม็ดมะยม หนึ่งจุดแปด เป็น ดอกสว่านหนึ่งมิลนะเนี่ย นี่นะครับดอกสว่านหนึ่งมิล รู้ไหมทำไมรู้ไหมครับว่าทำไม เขาถึงต้องเจาะรู ครับ ใช่เจาะรูให้เพชรโผล่ แต่บางลูกค้าบางคนเขาไม่ทราบว่าเฮ้ย ทำไมเพชร งานเพชรเขาต้องถึงเจาะรูนะครับ เพราะว่าการเจาะรูเพชรเนี่ยทำให้แสงมันสะท้อนเข้ามานะครับให้เพชรมันแวววาว เนี่ยฮะ ผมก็จะเจาะอย่างนี้ ส่วน การเจาะเพชรเนี่ยนะครับมันก็มีทั้ง เจาะธรรมดาก็คือแบบนี้เขาเรียกธรรมดานะครับ เจาะกลมธรรมดาเปิดตูดสี่เหลี่ยม นะครับยิ่งเปิดตูดมาก ยิ่งทำให้แสงมันเข้ามากนะครับก้น ก้นของเพชร แผงเอ่อเพชรก็จะแวววาวขึ้นมา วิบแวบวิบแวบนะครับ นี่นะ นี่ผมปกติผมจะวางเจาะนะมันจะง่ายกว่าแต่อันนี้ผมเจาะให้ดูอย่างนี้ก่อนนี่นะฮะ เนี่ย พอเจาะเงี้ย ตอนนี้ช่างอูไม่ได้ จับ งานจิวเวลรี่มาสัก สามปีแล้วนะครับ งานบางอย่างก็ เขาเรียกว่า ห่างมือนะครับห่างมือ แต่คิดว่าวิชาอยู่ในตัวไม่น่าลืมนะครับ ไม่น่าลืมนะ ผมทำงาน เกี่ยวกับเพชรได้ทั้งบาเกตสี่เหลี่ยมเคปเปอร์ไร้หนามนะครับ มันจะมีสูตร เราคุณคุณต้องมีสูตรการเดินสะพานก่อนนะครับ ก็ทำยังไงฝังแล้ว ช่างฝังเอาไปฝังแล้ว ไม่หลุดไม่เด้งไม่ร่อนไม่ขบนะครับเพชรกลมไม่ขบกัน จะทำให้มันแตกนะ อ่าเสร็จ เนี่ย เสร็จแล้วนะครับงาน งานฝังหนึ่งใบ เดี๋ยวแกะเสร็จฝังเสร็จแล้วจะมา ให้ชมอีกทีนะครับ ส่วนเราก็เก็บรายละเอียดนิดหน่อยเนี่ยตามพวกข้างหลังอย่างเงี้ย นะครับ เพื่อความเรียบร้อย งาน แต่ถ้าเป็นงานพิมพ์นะครับต้อง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะตำแหน่งเพชร ร้อยเปอร์เซ็นต์ ความละเอียดความสะอาดก็ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ไม่มีการมั่วมั่วไม่ได้นะครับมั่วตีเด้งนะครับ เพราะว่าเขาจะมี คิว ซี คิว เอ ที นะครับ ในการทำงานนะ ส่วนผมก็ฝึกฝนมานานแล้วจับมา ทุกหน้างานนะครับ พวกสไตล์งาน เพชรนะครับ อันไหนว่ายากเราต้องทำนะครับเพราะว่ามันเป็นเงินเดือนของเรา ทุกอย่างอยู่ที่ ฝีมือนะครับเพราะเราขายฝีมือนะเราไม่ได้เอาวุธไปซื้อนะครับเอาวุธไป ไปแลก เอาวุธวางไว้เลยครับ นี่นะ ส่วนข้างหน้าเราก็ใช้ กระดาษทรายนะครับ กระดาษทรายเบอร์ ร้อยห้าสิบ ร้อยแปดสิบ สองร้อยยี่สิบ สองร้อยแปดสิบ สี่ร้อยอะไรเงี้ยนะ ถึงหกร้อยนะงานพิมพ์มี งานพิมพ์นี่มีถึงหกร้อยเบอร์นะครับเอ่อเบอร์กระดาษทรายใช้นะช่างนะ แล้วก็มาลงลูกยางแดงลูกยางฟ้าอีกทีนะเพื่อให้ไม่มี ตามมดนะครับ เนี่ย ผมบอกเบื้องต้น ผมก็ยังรักอาชีพจิวเวลรี่อยู่นะเพราะผมทำมานานแล้วครับทำมาตั้งแต่เด็กเลย แล้วก็เก็บงานให้ เรียบร้อยเดี๋ยวเราจะไปแกะลาย งานกรอบพระมันจะง่ายกว่านะครับง่ายกว่างานแม่พิมพ์หรือจิวเวลรี่นะ ไม่ต้อง ไม่ต้องเอ่อ ความคิดสร้างสรรค์ก็มีบ้างเราต้องแหวกแนวจากร้านอื่นๆนะครับ ถึงเราจะ เอ่อขายได้นะเพราะเราเราขายฝีมือนะครับ ใช่ไหม เราเก็บผิว เก็บผิวให้สวยๆนะครับ ก็กระดาษทรายเบอร์สี่ร้อย สามร้อยยี่สิบก็ได้ตามผิวโลหะ เพราะว่าเวลา ช่างฝังเวลาเขาไปฝังเขาจะฝังง่าย งานก็จะเก็บงานได้น้อยลง เพราะว่าเราทำไป เกือบ สมบูรณ์แล้ว โอเค ส่วนห่วงนะครับห่วงเนี่ย มีทั้งขึ้นมือทั้งหล่อมานะถ้าเราทำเป็นจำนวนเราต้องหล่อมาแปะง่ายกว่า เพราะสุดท้ายงานก็จบเหมือนกันนะครับ โอเค เราก็เก็บงาน ไม่ยากนะครับไม่ยาก เครื่องมือก็ เยอะ ช่างพิมพ์มีเครื่องมือนี่แบบเยอะมาก ผมขอคนโอเค สนใจนะครับ สนใจชิ้นงานนะครับหรือจะเปิดร้าน แล้วยังไม่มี ข้อมูลการเปิดร้านพระหรือก่อเอร้านกรอบพระนะครับ ลองโทรมาสอบถามได้นะครับว่า ไอ้พี่ผมอยากเปิด ร้านกรอบพระแล้วต้องลงทุนเท่าไหร่ทำยังไง อะไรอย่างเงี้ยนะครับติดต่อตามเบอร์ ที่ผม วางไว้ได้เลยนะครับ โลในโลโก้ผมนะ โอเคนะครับ เนี่ย คือเสร็จแล้ว พร้อมที่จะแกะลายฝังเพชรนะครับ โอเคนะครับ วันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ วิธีการเจาะเพชรนะครับ การสอนเบื้องต้นนะครับ สวัสดีนะครับ